อันนี้เรามาแวะกันที่วัดไร่ขิงนะคะ
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนยืน
เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงแป๊บหนึ่งเนาะลูก
นั่งก่อน
อันนี้ตรงนี้เขาก็จะทำใหม่นะ จะเป็น รูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้นะ จะเป็น คล้ายๆกับน้ำตกนะ วันนั้นมาตรงนี้ มีน้ำตกนะเนี่ย แต่วันนี้น่าจะไม่ได้เปิด
วันนี้มีซกเล็กน้ำตกหมด
วันนี้มีอะไรนะ
น้ำตกหมดครับเหลือซกเล็ก ยืนเลยยืนเลยลูกยืนเลย มายืนกับป้านี่มายืน
หนูไปไปเร็วไป
ยืนกับป้าเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ยืน
เฮ้ โอ้โห ไปไหนเนี่ย ป้าจะพาไปไหน ลูกจะไปด้วยหรือเปล่า
นี่เอาวะ ไปลง ไปมาเร็ว ก้มเร็วก้มเร็ว มาซื้อดอกไม้ก่อน
ตรงนี้จะเป็นเลขเด็ดนะคะ แผงยาวไปถึงด้านในนู่น
ถือ ใส่ลงไป เยี่ยมมากเก่งยอด นี่ดีกว่านี่ดีกว่า หนูชอบสีอะไร หนูชอบสีอะไร สีชมพูไหม สีชมพูไหม นี่ไปนี่ไปนี่ไปโอเค เอาไหนเอาไหน นี่ถือไว้ถือไว้ถือไว้โอเค มันพอดีเลย
ตรงนี้นะคะก็จะมีรถเข็น
ก็มีรถบริการ
ของผู้สูงอายุนะคะ
9 เนื้อทองทิพย์
หรือผู้พิการเอาไว้บริการด้วยนะเพื่อนๆนะ
10 เนื้อทองแดงรมดำ 11ชุดกรรมการสามเหรียญ
สะดวกสบายมากเลย
12เนื้ออัลปาก้า
เข้ามาด้านหน้านะคะ ก็จะมี
ท้าวเวสสุวรรณน่ะ
13 เนื้อตะกั่ว
มีหลายแบบมาก
ให้เช่าบูชา
และ
ด้านหลัง
นะ
โหสวยๆ
ประกอบด้วย 1เนื้อทองคำ
ถ้าใคร
นี่เงินบริสุทธิ์เลยอ่ะ
สนใจก็มาเช่า
สอง
2 เนื้อทองคำบริสุทธิ์3เนื้อเงินลงยาราชาวดีสีแดง
บูชากันได้นะคะ
ประจำวันเกิด
หน้ากากทองคำ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
2หน้า 4เนื้อเงินลงยาราชาวดี
มาเอาไง
ทาง
สี
ลูก
เข้านะคะ
แดง
ก็จะมีจุดคัดกรอง
5
จับอุณหภูมิกล้องนะคะ
อุณหภูมิปกติ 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 อุณหภูมิปกติ
ไป
นะ
โอ้ ตาตาวันนี้เดี๋ยวลูก
แล้วเราก็หยิบสติกเกอร์มาแปะด้วยนะ วันที่เรามาตอนนี้ตรงนี้จะปิดทำการอยู่นะคะ แต่โดยปกติตรงนี้จะมีทำถวายสังฆทานทุกวันเลยนะคะ ก็คือ ตามนี้เลยสังฆทานและผ้าไตรชุดละ100 บาท จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาทำบุญนะคะ คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าป่าประจำราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน ก่อนที่จะเข้าโบสถ์นะคะ เราก็จะมีลานตรงนี้ เราก็ มาจุดธูปจุดเทียน ไม่ต้องจุดธูปหรอ
ใช่วันนี้เขา
อ๋อ วันนี้ไม่ต้องจุดธูปอ้าวไหว้พระลูก กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเนวาจายะอุเจตสาวา สักขายะเทวะวายัง ทิปาทิตัง อิทิปาติง กาจังมังยะปุตตารามัง พุทธปาทิปารังปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ แล้วก็ดึงนี้ออกลูกดึงนี้ออกดึงนี้ออก ดึงนี้ออกครับ เอาวาง
วันนี้เขาไม่ได้ให้จุดธูปเทียนนะคะ เราก็จะเอา
วางดอกไม้นี่
ธูปที่เราอธิษฐานแล้วมาวางเอาไว้ตรงจุดที่เขาวางไว้นะคะ
วาง นี้วางนี้ อ่า แปะไปแปะไปแปะไป จิ๊บจิ๊บจิ๊บ พอแล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
ก็ขอให้แม่โชคดีนะวันคล้ายวันเกิดก็ได้มาหาหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงเรามี5พี่น้องนะแม่ มี1หลวงพ่อโสธร2หลวงพ่อวัดไร่ขิง3หลวงพ่อวัดบ้านแหล
ไป
ข้างในนะคะ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ แต่วันนี้ วันที่หม่าม้ากับน้องต้าแล้วก็ป๊าป๊ามานะคะ จะไม่ได้เปิดให้เข้าไปด้านในโบสถ์นะคะ จะอยู่ได้แค่ด้านนอกค่ะ
กลับเร็ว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  กลับเร็วกลับเร็ว กลับเร็วกลับดีๆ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  ทำเล่นทำไมเราใส่แมสด้วย
ตามปกติ ท่านลืมเสื้อใช่ไหม
ลืมโทรศัพท์ครับที่ว่า เครื่องสี
เคลือบ
ผมเข้าไปไหว้แล้วทีนี้สงสัยจะ
14
สำหรับวันนี้นะคะมาเที่ยวที่วัดไร่ขิงนะคะไหว้พระทำบุญ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ จุดเช็คอินก็ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมากนะคะ เป็นคาเฟ่เจนะคะ สำหรับวันนี้มาม่าแล้วก็ต้าหนิงป๊าป๊าเรา3คนต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ